นี่คือหุ่นที่ เรียกได้ว่าเป็นหุ่นในดวงใจหุ่นดังตัวหนึ่งเลยนะฮะ
ดัง
Groizer X วันนี้
ครับ
ไม่ได้มาแบบ original
อา
มาแบบ redesign นิดหนึ่งครับผม
ครับ
ในแขนเนี่ยจะมียานพวกนี้อยู่ว่าอันนี้น่าจะเป็นยานน้ำ
อา น้ำอันนี้น้ำอะฮะ
ถ้าเราแกะออกมานี่ก็ถ้าทิ้งลงไปน้ำได้ไหมนี่
ใช่
ก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ
ตรงเนี้ยเราสามารถยิงเป็นจรวดได้
อา
จังหวะดูนะครับ1 2
อา
ใช้ได้เลยเมื่อกี้ถ้ายิงแบบไม่มีกั้นไว้ไปไกลเลยนะ
มันก็จะไปไกลอยู่ครับออกมา
หดปุ๊บนี่
อะ มีปกมีการหดอย่างงี้ด้วยโอ้โฮดันเข้าไป
เรียบร้อยแล้วครับ ดันเข้าไปเราแค่หมุนเอวครับ
อา อืม
อุ้ยเสียงสะใจ
<chuckles>
โอเคครับ
180องศา
180 องศาคราวนี้ส่วนที่ผมชอบอยากให้ดูอย่างนี้ฮะคือแขนเนี่ยเรานี่งอได้
อะฮะ
ขยับได้อย่างนี้ใช่ไหม
อะฮะ
แต่จริงๆจุดของมันขยับอะมันไม่ใช่ ตรงนี้ไง
อา
คือถ้าเวลาเราดึงมาจุดขยับจริงๆคือตรงนี้ฮะ
อา
แล้วถ้าเราอยากให้มันเนี่ยขยับได้มากขึ้นอ่ะก็คือดึงแขนออกมาได้
สวัสดีครับพบกับพวกเรา
สวัสดีครับ พบกับพวกเราสองสหาย
สายของเล่น
สายของ สวัสดีครับคุณแมนครับ
สวัสดีครับคุณเก่งครับ
กลับมาพบกันทาง PowerUp Channel นะครับ
ครับ
มาพบกับสองสหายแน่นอนว่าเรามีหุ่นแปลงร่างมาอีกแล้วครับวันนี้
ฮ่าฮ่า
แต่วันนี้รู้สึกปลื้มปริ่มอีกแล้ว
ครับ
ได้ของมาแล้วจับแล้วรู้สึกถูกใจฮะวันนี้ต้องมาพูดคุยกันนะฮะกับเจ้า Groizer X รู้จักหุ่นตัวนี้กันไหมครับ
อา อะฮะ Groizer X อา
ต้องบอกในสมัยที่เราเป็นเด็กๆเนี่ย
ครับ
นี่คือหุ่นที่ เรียกได้ว่า เป็นหุ่นในดวงใจหุ่นดังตัวหนึ่งเลยนะฮะแต่ว่า
ดังอา อา
Groizer X วันนี้
ครับ
ไม่ได้มาแบบ original
อา
มาแบบ redesign นิดหนึ่งครับผม
ครับ
Groizer X ตัวนี้นะครับเป็นงานของ Action Toy ครับ
อะฮะ
มาอีกแล้วยี่ห้อนี้เจ้านี้อีกแล้วนะครับ
เจ้าอีกแล้วอา
ต้องเล่าก่อนว่า Groizer X เนี่ยเป็นการ์ตูนที่โม้นิดหนึ่ง
อาใช่
คือในหุ่นตัว original ของมันเนี่ย
ครับ
คือ Groizer X แปลงร่างเป็นยาน
ครับ
นะครับหรือเป็นเครื่องบินเนี่ยแล้วก็แปลงเป็นหุ่น
ครับ
แต่มันใช้วิธีแปลงร่างเหมือนเกตเตอร์ครับ
<chuckles>
คือใช้วิธียืดหด นะฮะ
บางชิ้นก็หายไปโดยที่ไม่รู้สาเหตุ <chuckles>
แต่ว่า Action Toy ได้ redesign Groizer X ตัวเนี้ยใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขา
ครับ ครับ อะฮะ
redesign ทำไม
อา
นะครับผมแต่ก่อนอื่น
ครับ
คุณแมนบอกว่าได้ไปหาข้อมูล Groizer X มาเพราะเรื่องนี้เป็นการ์ตูนที่ฉายช่อง
ครับ
9 ตอนเย็น
ใช่ครับผม
นะครับผม
ฉายช่วง6โมงเย็นของช่อง9นะครับซึ่งจริงๆถ้าช่อง9ไม่ฉายนี่เชื่อว่าเด็กๆไทยแทบจะไม่มีใครรู้จัก Groizer กันเลย เพราะว่าในสมัยนั้นนี่หนังสือการ์ตูนนี่น่าจะหาภาพได้ยากมากตอนที่เขาฉายที่ญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าปกติเราจะนิตยสารบ้านเราก็จะลง
ยากอยู่ครับ
ภาพในช่วงที่หนังที่ญี่ปุ่นฉายอยู่แล้ว
ภาพที่ผมจำได้จากนิตยสารการ์ตูนรู้สึกจะเห็นรูปที่เป็นยานอยู่รูปเดียวอะที่เป็นรูปยานบินอะ
อ่า ครับ
รูปที่เป็นหุ่นอะจะเห็นมันยื่นตรงๆแล้วก็ไม่เห็นอีกเลยน้อยมาก
แทบ น้อยมากรูปน้อยมากเพราะว่า อาจจะเพราะว่าไปทำกับเป็นค่ายอื่นที่ไม่ใช่พวกโตเอะโตโฮอะไรอย่างนี้
อ๋อ ก็คือไม่ใช่ค่ายใหญ่การ์ตูนนี้ไม่ใช่ค่ายใหญ่ครับผม
ใช่ ก็อาจจะหารูปยากหน่อยเรื่องนี้นี่ เป็นผลงานของอาจารย์นายหงิโกนะครับผู้ที่ให้กำเนิดมาชิงก้าทั้งหลายของเรา
<laughs> อ่านี่น่าอารมณ์มันคล้ายๆเกนไดเซอร์
ผมว่าจริงมันน่าจะเป็นเกนเนเซอร์ที่ถูก
นะฮะ
redesign อีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ scope เรื่องก็จะ เล็กกว่าเกนเนเซอร์คือเรื่องนี้มาเริ่มจากที่ว่ามียานอวกาศของชาวไกร่าชาวดาวไกร่า
ครับ
บินมาในอวกาศเกิดเสียก็เลยล่อนลงบนโลก
<laughs> มาง่ายๆเลยเว้ยื
ค อไม่แน่ใจว่าตั้งใจมาหรือว่าตั้งใจผ่านหรือบังเอิญอะไรยังไงไปเอาลงที่อาร์กติก
บังเอิญมา อืม
ลงไปอยู่ใต้น้ำแข็งในถ้ำแล้วก็จำศีลไป300ปี
โอ้โห เป็นก็อดซิลล่าหรือไง
คือ <laughs> ผู้ที่จำศีลก็คือพวกระดับ ชนชั้นนำทั้งหลายจักรพรรดิหรือว่าขุนพลหรือว่านักวิทยาศาสตร์ก็จะจำศีลกันไป300ปีส่วนพวกลูกน้องนี่ไม่รู้ยังไงกัน 300 ปีผ่านไปมีระเบิดนิวเคลียร์ไปตู้มที่อาร์กติก พวกเขาก็เลยฟื้นขึ้นมาและตื่นขึ้นมาอาจจะว่าตื่น
เหมือนก็อดซิลล่าตื่นเลยอะ
แล้วก็ <laughs> ก็หนังปี76เรื่องนี้
อ๋อ
หนังปี76ถึงปี77นะครับเรื่องนี้ก็น่าจะหลังจากก็อดซิลล่านั่นเยอะแล้ว
ก็หลังเยอะหลังเยอะ
น่าจะได้ไอเดียจากนั้นมานะฮะ
ครับ
ก็ ขุนพลก็ไปสังหารจักรพรรดิ ยึดอำนาจ
อ่า
และ
ตื่นมาก็ซัดกันเองเลยอ่า
แล้วก็เหมือนเรียกว่า ฉันอยากจะยึดโลกนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็บังคับให้นักวิทยาศาสตร์ที่มาด้วยกันสร้าง หุ่นยนต์ เพื่อพิชิตโลก
อ๋อ
เขาก็เลยสร้าง Groizer ขึ้นมา
ซึ่งหุ่นตัวนั้นก็คือเจ้าสิ่งนี้
ใช่แล้ว
อ่า
แต่นักวิทยาศาสตร์คนนั้นเขาไม่ได้คิดจะแบบ ทำตามแผนนั้น
เป็นคนดีซะงั้น
ใช่
อ่า
ก็แผนซ้อนแผนคือจะเอายานลำนี้หนีออกมาจากฐานทัพที่อยู่ในอาร์กติก
ลำใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ <laughs> คือไม่แอบอันนี้แอบออกมาไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ ต้องมาตรงๆซื่อๆ
ออกมาตรงๆเลย
แต่ทีนี้แผนแตกซะก่อนตัวนักวิทยาศาสตร์ถูกยิงแล้วก็เลยให้ลูกสาวเนี่ย ขับ Groizer ออกมาคนเดียว
อ่า
ซึ่ง Groizer เป็นยานสองที่นั่งนะครับก็ทีนี้ลูกสาวก็ขับออกมา บินออกมาจากอาร์กติกได้ก็ไปตกที่เกาะเกาะหนึ่ง
Okay.
ซึ่งอยู่ในอำนาจของญี่ปุ่นนั่นแหละ <laughs> แต่ไม่รู้เกาะอะไรคล้ายๆคล้ายๆฐานทัพเดเวิร์ดไกลๆที่เองอะไรอย่างเงี้ย
เหมือน Thunderbird นะ
เกาะทรงคล้ายๆอย่างนั้น
ครับผมอ่า
อารมณ์เป็น เหมือนพวกจะเรียกว่าไงสนามบินเก่าของญี่ปุ่นนะฮะ
อ๋อฐานทัพเก่าอะไรแบบเนี้ย
ฐานทัพ เป็นฐานทัพสมมติที่มีสนามบินอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้โซมไม่ได้อะไรนะแบบยังสมัยใหม่อยู่
ครับ อ่า
แต่ไปตกที่นั่นก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนที่นั่น ทีนี้ ผู้ร้ายก็ตามมาเรื่องนี้เนี่ย หุ่นยนต์ผู้ร้ายทุกอย่างเป็นยานทั้งหมด
อ๋อคือ
คือทรงแรกมาเป็นยาน
ครับ
จน ถ้าตกแล้วหรืออะไรเงี้ยถึงจะงอกแขนงอกขามาเป็นหุ่น ไม่ได้เจาะจงสู้ในการเป็นหุ่นแต่แรก
คือเรื่องนี้บอกเลยว่าเน้นการต่อสู้ทางอากาศ
อากาศใช่เหมือนเขามีสู้กัน
เป็นคอนเซปต์แบบว่าเจ้าเวหากันซะหน่อยนะครับผม
ใช่ครับ ซึ่งก็จะแตกต่างจากเรื่องอื่นที่เราเคยดู
ต้องการมีความแตกต่างแหละไม่งั้นก็จะเหมือนหุ่นทั่วๆไปนะฮะ
ใช่ นะ ฮะสู้กันไปสู้กันมาประมาณนี้แหละโดยเรื่องโดยทั่วไปคือพอนางเอกได้รับการช่วยเหลือแล้วก็เขาก็อยากปกป้องโลกก็ คนกลุ่มนี้ก็เลยช่วยนางเอกมีพระเอกก็คือพระเอกก็ขับคู่กับนางเอก เพราะว่าหุ่นยนต์เป็นสองที่นั่งก็ช่วยกันสู้กับชาวไกร่าที่ต้องการจะยึดโลกนะครับ
ด้วยหุ่นตัวเดียว
ตัวเดียว เพราะว่าผู้ร้ายก็ออกมาทีละตัวไม่ออกมาเป็นกองทัพเหมือนกัน
ครับ ก็แทนที่จะมาให้มันจบๆทีเดียวก็มาดันมาทีละตัว
ใช่
<laughs> ก็ตามสไตล์
อ่า
หุ่นยนต์ยุค70 การ์ตูนยุคนั้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
นะฮะ ครับ อ่า
แต่ต้องบอกเลยว่าจุดเด่นของการ์ตูน Groizer X เนี่ยถ้าที่ผมจำได้ผมก็ได้ดูเพราะเรื่องนี้ต้องบอกว่า
อ่า
ในญี่ปุ่นเนี่ยก็อาจจะดังประมาณหนึ่ง
อ่า
นะครับแต่ในไทยเนี่ย
ถือว่าดังมาก
คือถือว่าดังมากเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนที่เด็กไทยเนี่ยในยุคที่การ์ตูนหุ่นยนต์กำลังเฟื่องฟู
อ่า
แล้วก็อยู่ในยุคที่แบบเปลี่ยนผ่านอะไรหลายๆอย่าง
ครับ
นะครับก็ Groizer X เนี่ยเป็นหุ่นเชื่อว่าถ้าคนเกิดในยุคเดียวกับพวกเราเนี่ย
อ่าฮะก็ต้องได้ดูกันแหละ
ก็ต้องได้รู้จักตัวนี้แหละนะฮะแล้วก็เป็น
อ่าฮะ
น่าจะอยากได้ของเล่น Groizer X ซึ่งจริงๆ
ใช่
Groizer X ออกของเล่นน้อยมากเพราะออกมาแค่ตอนที่หนังฉายใช่ไหมในช่วงนั้นที่ญี่ปุ่น
อ่าฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็มีน่าจะเป็นของยามาโต้มั้งได้ออกมาอีกสัก
อืม
รีออกมาสักรอบนึงทำให้ดูทันสมัยขึ้น
โอ้แต่คือยามาโต้นี่คือเว้นไปแล้ว30 ปีอย่างน้อย
ใช่เว้นไปแล้วนะครับแต่ก็อีกหลายสิบปีเลย
อ่า อ่าฮะ
จนทั้งมาเป็นตัวนี้นะฮะก็เรียกง่ายๆว่าไม่ต้องไปหาเยอะถ้าจะเก็บมานะครับซึ่งตอนนี้ผมก็มีตัวนี้ตัวเดียวแหละ
อ่า อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
นะฮะตอนนั้นที่
อ๋อมันมีกาจะปองออกด้วยมีกาจะปองออกแต่ว่าเป็นตัวยานกับตัวหุ่นแค่นั้น
แต่ตอนนั้นที่ไม่ได้เก็บยามาโต้นี่ก็เพราะว่าก็ต้องบอกคือกล่องมันก็ใหญ่
อ่า อ๋อครับ
แล้วหลักๆก็คือ หุ่นมันไม่ได้แปลงร่างอ่ะหุ่นมันใช้วิธีถอดเปลี่ยน
อ๋อ
ใช่ไหมฮะเพราะว่า
อ่าเทคโนโลยี
แขนของ Groizer X อ่ะมันเป็นแขนหุ่นธรรมดาเป็นคนธรรมดาแต่ในเรื่องคือมันเวลามันแปลงร่างคือมันการยืดปีกคือเป็นชิ้นส่วนที่แบบโม้อ่ะ
เอ็กอ่า ครับ อ่า มาจะเป็นการหด
มันแปลงไม่ได้จริงก็คือมันเป็นการหดยืดเหมือนหุ่นเกตเตอร์
เข้ามา อ่า อ่าฮะ ครับ
แต่ว่า Groizer X ตัวนี้ของ Action Toy ครับ
ครับ
เขาปรับความคิดใหม่
อ่า
เขาอยากทำให้มันแปลงร่างได้จริงๆเป็นทั้งสองร่างมันก็เลยมาเป็นร่างยานนี้ก่อนนะฮะที่เราโชว์ร่างยานก่อนเพราะว่าจริงๆในการ์ตูน
ได้จริงๆ ครับ
Groizer X เนี่ยเขารบกันด้วยร่างยานมากกว่าร่างหุ่นซะอีก
ใช่ เพราะตอนเป็นหุ่นนี่สู้แป๊บแป๊บแป๊บ
ก็เลิก
จบละ
นะฮะ
อ่า
เอาละครับ มาดูร่างยานกันว่ามันมีลูกเล่นอะไรกันบ้างก่อนละกันนะครับนี่
ครับ อ่า
อันนี้หุ่นนะฮะตัวหุ่นจะมาพร้อมฐาน
อ่าฮะ
นะครับก็คือฐานนี้ให้มาในกล่องเลยฐานก็เป็นรูปตัว X ซึ่งฐานสวยนะ
อ่าฮะ สวยงามมากอ่า
เป็นรูปตัว X นะฮะ เป็นพลาสติกก็จริงแต่แข็งแรงทนทานหน่อย
ครับ ถอดไปชิ้นมาถูกไหมครับ
ถอดได้ก็ดึงออกมาด้านหลังถอดได้นะฮะ
อ๋อ อ๋อครับ อ่า
อันนี้มาดูตัวยานลำนี้ครับ เฮ้ย
สวยงาม
สวยนะ แล้วคราวนี้มีลูกเล่นอะไรบ้างใช่ไหมฮะ
อะฮะ
ก่อนอื่นเนี่ยส่วนหัวนี่ก็
ครับ
หัวเนี่ยเหมือน original เลย
ปรับขึ้นปรับลง
ไม่มีอะไร
นี
ใน
่
Groizer X เนี่ยจะมีบรรจุยานเล็กไว้ได้3ลำใช่ไหมคุณแมนอันนี้ยานที่สำรวจทางอากาศมาเป็นยาน hover ใช่ไหมครับ
ครับผม สะ ใช่ อะฮะยานอากาศอันนี้
ครับผม
ยานเล็ก1 ลำ
ยานเล็กนะ 1ลำเนี่ยมีตัวลำนี้1ลำนะ
อา ครับ
แล้วคราวนี้ฮะ มียานอีก2ลำซึ่งเป็นยานน้ำ
อาและยานสว่าน
กับ ยานสวรรค์เป็นยานดิน
อะฮะ
คราวนี้ซ่อนอยู่ที่ไหนครับ นี่
นี่ ในแขน
ในแขนเนี่ยจะมียานพวกนี้อยู่ว่าอันนี้น่าจะเป็นยานน้ำ
อา น้ำอันนี้น้ำอะฮะ
ถ้าเราแกะออกมานี่ก็ถ้าทิ้งลงไปน้ำได้ไหมนี่
ใช่
ก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ
นี่เขาซ่อนได้จริงๆอ่ะ
สวย นี่เขาทำให้แบบได้ตามในหนังเลย
ซึ่งตัวเนี้ย ยานชุดนี้ดีไซน์เหมือนในหนังการ์ตูนนะครับ
อะฮะ อา
ก็คือไม่ได้เปลี่ยนดีไซน์
ใช่
เปลี่ยนดีไซน์เฉพาะตัวหุ่น Groizer X นะครับเดี๋ยวเอาออกมาวางก่อน
ครับ อา
อีกข้างหนึ่งนี่มาดูนี่ครับ เขาใช้วิธีเปิดออกด้านข้างเนาะ นี่เปิดงี้เลยฮะเปิดง่ายๆเลย
อ๋อ อ๋อครับ
นี่ยานสว่างก็อยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วก็ออกเขาซ่อนทุกอย่างไว้ในนี้ออกมาได้
อา ผมว่าอารมณ์นี้คล้ายๆยานของ Gatchaman อยู่ไกลๆไกลๆเวลาอืม
เฮ้ยนั่นดูสิว่าเขาดีไซน์แขนมาดีนะ
อา
คือถ้าดูจริงๆดูไม่รู้นะว่ามันเปิดได้นะครับ
ใช่ เพราะเมื่อกี้ผมหาวิธีเปิดไม่เจอ <laughs>
<laughs> นะฮะ มาดูที่ตัวยานตรงนี้อีกนิดนึงก่อนครับผมก็เดี๋ยวเราจะแปลงร่างให้ดูนะฮะซึ่งตรงนี้
ครับ อาอา มีตรงนี้อันหนึ่งป้อมปืน ป้อมปืนเนี่ย เขาทำมา
เป็นพิเศษ
ปืนทุกอันปืนทุกอันนี่คือ
แยกชิ้น
ชิ้นแยกชิ้นมา
ขยับแต่ละอันเนี่ย
แยกกันเลย
จริงๆขับขยับแยกได้นะ
อา
เนี่ย
อาอา
คราวนี้พอเราเปิดเอายานมาเล่นเราก็ปิดได้
ยานมาแล้วก็ปิดเสียเหมือนเดิมอา
ก็จะเป็นยานอย่างนี้ จริงๆเล่นแค่นี้ก็สุขใจแล้ว
อาใช่
ฟิว
คือตอนเด็กก็อยากได้แค่ทรงยานนี่แหละไม่ได้อยากได้ทรงหุ่น <chuckles>
นะครับผม แต่โอเคในเมื่อเป็นหุ่นแปลงร่างมันก็ต้องแปลงร่างนะฮะ
อา ครับ
ก็หนึ่งขอเรื่องน้ำหนักก่อน
อา
น้ำหนักเนี่ยคือหนักเลยแหละ
หนักแต่ว่าก็ถือว่ายังถือได้สบายๆในการจับโชว์
ต้องถือว่าหนักเลยแหละ ในการจับโชว์นะฮะ
อะฮะ
ตรงขาตรงเนี้ยรู้สึกเป็นเหล็กชิ้นๆเลยดุนๆเลย
อืมครับ อา
นะครับ ถ้าเทียบแล้วรู้สึกตอนนี้ผมเห็นตัวกล่องคือถ้าคุณดูตัวกล่องนะฮะ แล้วเทียบกับตัวหุ่น
อา
คือมันคือนี่คือเต็
เออเต็มกล่อง
มกล่องเลยนะ
อา
ตอนแรกผมคิดที่เห็นต้นแบบอะผมก็นึกว่าตัวจะเล็กเท่ากับพวกโซออฟโชคินแบบมาชินก้าอะไรอย่างนี้แต่พอได้กล่องมาแล้วเปิดมาตกใจเฮ้ยตัวมัน
อืม อ๋อ เฮ้ยใหญ่จริง
ใหญ่เท่ากล่องเลยอะ
เออ
ก็ถือว่าเต็มไม้เต็มมือฮะเป็นตัวที่ค่อนข้างคุ้มค่าในเรื่องของขนาดแล้วก็น้ำหนัก
ครับ ใช่ ครับ
นะครับเอาละมาดูลูกเล่นสำคัญครับที่มันจะต้องแปลงร่างนะฮะเอาส่วนที่ง่ายก่อนครับ
อา ครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนจะแปลงร่างคุณแมนขอนิดนึงมันมีลูกเล่นเพิ่มเติมในร่างยาเนี่ย
ครับ อ๋อ
ตรงนี้ครับ
จุดสำคัญเลยอาวุธสำคัญของเขา
ตรงนี้เราสามารถยิงเป็นจรวดได้
อา
และที่สำคัญนะฮะคือไม่ได้มาเปล่าๆนะ
อา เอายิงมา
คือมันสามารถยิงได้จริง โดยกดปุ่มนี้เป็นลูกเล่นแบบเก่าๆแต่เมื่อกี้ที่เราลองกันนอกรอบอ่ะ
อา แรงนะครับ
มันแรงมากนะครับเดี๋ยวจังหวะดูนะครับ1 2
อา
ใช้ได้เลยเมื่อกี้ถ้ายิงแบบไม่มีกั้นไว้ไปไกลเลยนะ
มันก็จะไปไกลอยู่ครับ
นะฮะ
ข้อดีคือ ไม่แหลมจนตำมือ <chuckles>
ใช่ หุ่นตัวนี้ดีตรงที่ไม่แหลมเลย
อา
โอเคครับมาดูเรื่องเล่นร่างยางกันนิดนึง
อะฮะ
ตรงหน้าอกครับ สามารถเปิดออกมาได้
อาข้างใต้หน้าอกมี
ให้ดูนิดนึงให้ดูนิดนึงฮะ แล้วเดี๋ยวผมขอหมุนตรงแขนนิดนึงนะ หัวไหล่นิดนึงฮะเพราะว่าตรงนี้เขามีซ่อนปุ่มกดอยู่นี่นะฮะ ที่ด้านข้างลำตัวเห็นไหม
อ๋อ แล้วก็ อาขามาแล้ว
ก็คือจะสามารถซ่อนล้อไว้ได้ครับคือ
ล้อ ซึ่ง
นี่
ล้อหน้านี่แหละคือทางขึ้นของเขา
อ๋อก็คือทางขึ้นหุ่น
อา อาใช่คือ
คือหุ่นมันใหญ่มากนะ
ใช่คือตัวเนี้ยคือถ้าสเกลในหนังเนี่ยตัวนี้คือ100เมตรซึ่งจะใหญ่กว่า Grendizer ประมาณ50อะฮะ
ทำไมต้องทำให้ใหญ่ขนาดนั้น หุ่นสูง100 เมต
อา
ร แต่ถ้าไปเล่นกับไอตัว SRC อ่ะ
อะฮะ
ตัวมาชินก้าหรือตัวเกนเดเซอร์อ่ะ
อะฮะ
ก็น่าจะเข้าสเกลเลย
อืม
ซูเปอร์โรบอทโชคินถ้าลองเทียบดูได้ ตรงนี้ยังมีอีกครับ
อา เราลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไงเนาะ
ตอน
<chuckles>
คือถ้าคุณไม่โชว์ในร่างบินน่ะหมายถึงว่าไม่ใช่ฐานบิน
อาล้อ อา ไม่เอาฐานตั้งอา
เราสามารถกางล้อออกมาฮะ
ครับ
แล้วก็ปิดลงไปนี่ปุ๊บ ตั้งได้นะครับ
อืม สวยงาม
จะไถได้ด้วย
<chuckles> อันนี้ไงสภาพเวลาเขาลงจอดเขาเป็นแบบนี้อา
นี่สามารถลงจอดแล้วก็คือกางล้อได้
ใช่ครับ
นี่คือสิ่งที่ ซ่อนไว้แล้วคือที่ดีก็คือมันซ่อนไว้ในตัวเลยไม่ต้องมาถอดเปลี่ยน
อา อา
นะฮะ มาครอสหลายๆตัวยังต้องแบบว่าถอดเปลี่ยนนะ
อืม
ตัวนี้คือมีอยู่ในนี้เลยก็ถือว่าทำมาสมบูรณ์
ใช่ครับ
และจุดที่ผมชอบหุ่นตัวนี้มากๆก็คือทุกอย่างฮะสามารถเก็บไว้ในตัวได้หมดในกล่องเนี่ยตอนนี้แทบไม่เหลืออะไรเลยนะฮะในกล่องเนี่ยเหลือแค่ฐาน
อืม อา
เหลือแค่ฐานที่แบบตั้งเหลือแค่แกนตั้งฐานกล่องมานี่แล้ว
อะฮะ
พูดง่ายว่าทุกอย่างที่คุณเล่นสามารถอยู่ในตัวหุ่นได้หมด
ในตัวเดียวจบจบในตัวเดียว
จบหมด โอเคเดี๋ยวผม ยัดอันนี้เข้าไปหน่อยนะครับเอาวิธีเก็บล้อฮะตอนเราเอาล้อออกเรากดด้านข้างใช่ไหมฮะ
อะฮะ
แต่ตรงนี้ให้ พยายามอย่าให้
เดือย
เดือยตรงนี้ให้ตรงแล้วก็เราก็ดันเข้าไปตรงๆผมขออนุญาตใช้มือช่วยดันนะ
อะฮะ อืม อันนี้เป็นระบบสปริงใช่ไหมครับที่ดึง
ใช่
อ๋อ อาๆๆอะฮะ
ดันเข้าไปตรงๆเลยแต่ว่ามันจะแข็งนิดนึงตอนดันเข้าให้ระวังหน่อย
อาก็คือ1ระวังตอนดันกับระวังตรงไอ้บานพับนี้อาอา
ระวังพับมันจะหักคือที่ผมต้องดันเข้าไปอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเราก็แก๊กไอ้บานนี้จะหักได้
อา
ระวังนิดนึงครับ
ใช่
แต่ส่วนใหญ่แล้วคงไม่ค่อยได้เอาล้อออกบ่อยอยู่แล้วล่ะนะครับโอเคมาดูการแปลงร่างครับผมจะเริ่มจากส่วนขาก่อน
อา ครับ อา
ส่วนขาเนี่ยไม่มีอะไรเลยฮะ
ง่ายๆซื่อึๆง่ายๆซื่อ
ด งออกมาครับ <laughs> ง่ายๆซื่อๆครับ
ๆอา
พับนะครับ พับเก็บไปเนี่ย
อืม
แค่นี้เอง แล้วก็พับไปตาม ภาษาของมันนะเนาะ
อ๋ออันนี้เข่าด้านหน้า
ใช่นี่ขาวหน้า
อา
เรากลับมาอย่างนี้ก่อน
ครับ
แล้วก็นี่พับมาอย่างนี้
อา
นะฮะดูตามนี้นะ แล้วหมุนนะฮะคือไอ้ส่วนที่เป็นสีแดงเนี่ย ขอบแดงเนี่ยคือเขาด้านหน้า
ครับ
ตรงปลายปีกพับเก็บเข้าไปด้านในแล้วก็พับลงมาอีกทีนึง
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมครับ
อาไอพ่นเก็บได้อีก
ไอ้พ่นเนี่ยเป็นสปริงอยู่แล้วเวลาคุณตั้งที่พื้น
อ๋อ อ๋อมันจะปิดมันจะ
มันก็ยุบไปเองอยู่แล้ว
อ๋อครับ
นะฮะนี่เห็นไหมฮะได้ละแต่ หลังจากที่เรากางขาเห็นไหมมันแปลงยังไงกางขามาแล้วอย่างนี้เราแค่หมุนเอวครับ
อาๆอา อืม
อุ้ยเสียงสะใจ
<laughs>
โอเคครับ
180องศา
180 องศามาถึง พอจะแปลงเป็นหุ่นปุ๊บก็ง่ายครับเพราะหัวหุ่นนี่ไม่ได้หดหัว
อืม
ก็ดันหัวออกมาเลย
อะฮะ
นี่ฮะเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับคราวนี้เรามาดูที่หัวไหล่มันครับ
ครับ อะฮะ
ตรงนี้ฮะ จะมีชิ้นอยู่ นี่แค่นี้เองครับ
โอ้เฮ้ย
แขนพับลงมาเห็นไหมฮะ
ง่ายอย่างงั้นเลย โอ้โฮ
แล้วส่วนตรงนี้ ดูนะพับง่ายๆเลย
ครับ
ผมชอบหุ่นตัวนี้ตรงที่มันเล่นง่ายมาก
เฮ้ย
แล้วคราวนี้ทำยังไงต่อครับ แขนจากที่ตรงนี้ที่เป็น
อา
เหมือนเป็นไอเครื่องเจ็ตอ่ะเหมือนไอพ่นเจ็ตอ่ะ
อาครับ
เราก็หมุนขึ้นมานิดนึงให้เป็นมือใช่ไหมสนับมือ
อ๋อเป็นสนับมือ อาเปิดมือออกมา
แล้วหดปุ๊บนี่
อา มีปกมีการหดอย่างงี้ด้วยโอ้โฮดันเข้าไป
เรียบร้อยแล้วครับ ดันเข้าไป
โอ้โฮ
แล้วก็เราก็หมุน
อา
เพราะส่วนที่เป็นสนับไอ้ที่เป็นส่วนที่เป็นช่วงเชื่อมปีกจะอยู่ที่ด้านหลังเห็นไหมฮะนี่
อะฮะ อ๋อครับอา
ได้แล้วหนึ่งข้าง
อา
คราวนี้ผมจะแปลงอีกข้างหนึ่งให้เหมือนกันนะครับ
ครับ
เนี่ยมันแค่
โอ้โฮ แล้วการดึง
แบบปิดแค่แบบหักลงมา
อาซึ่ง ดูแข็งแรงมากนะครับชิ้นนี้
และแข็งแรง
อา
ข้อดีคือแข็งแรงแล้วมันบานเป็นบานพับ3จังหวะอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วมันพอดีเป๊ะเลย
ครับ
แล้วก็หมุนลงมา
อา เออ
ใช่ไหมแล้วก็ แขนก็อยู่อย่างเงี้ย
อะฮะ
เราก็หดตรงนี้เข้าไป
อาแล้วก็หมุนนิดหนึ่ง
แล้วหมุนนิดนึง
อา
เก็บสนับมือหน่อย
อะฮะ อืม
เรียบร้อยครับ
เออ
Groizer X
สวยงามหล่อแล้ว
โอเคเราจัด แล้วก็เราจัดท่านิดนึงนะ
ครับ
คราวนี้ส่วนที่ผมชอบอยากให้ดูอย่างนี้ฮะคือแขนเนี่ยเรานี่งอได้
อะฮะ
ขยับได้อย่างนี้ใช่ไหม
อะฮะ
แต่จริงๆจุดของมันขยับอะมันไม่ใช่ ตรงนี้ไง
อา
คือถ้าเวลาเราดึงมาจุดขยับจริงๆคือตรงนี้ฮะ
อา
แล้วถ้าเราอยากให้มันเนี่ยขยับได้มากขึ้นอ่ะก็คือดึงแขนออกมาได้ ก็จะขยับได้แบบเหมือนงอ90องศาเลย
ครับ
แต่ถ้า เราโชว์เวลาโชว์สวยๆเนี่ยตรงนี้มันเหมือนแค่เลื่อนมา
ครับ
คือมันไม่ได้ติดจริงไง
อา
แต่ก็เหมือนเป็นไอเดียดีไซน์ที่ดีที่
ๆครับ เออเขาก็คิดไอเดีย
เหมือนเป็นแขนจริงๆ
ใช่ๆ
แต่ว่าสามารถเวลาขยับ
อา
ก็หาวมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำให้งอได้มากขึ้น
อะฮะ อา
ผมว่าไอเดียนี้ดีมาก
ครับ
แล้วมันยังทำให้การแปลงร่าง สะดวก
อะฮะ
คือกลไกตรงนี้ผมถือว่าคิดได้ดีมาก
เฮ้ยคิดดีคนนี้คิดดี
และดูสิฮะเราเล่นโดยที่ไม่ต้องเปิดคู่มือ
อา
คืออันเนี้ยผมดูคู่มือมานิดนึงนะ
ครับ
ตอนไหนตอนที่ดูว่ากางล้อออกมายังไงเพราะว่า
อะฮะ
ล้อที่หน้าอกอะ ดึงมือดึงไม่ได้จริงแต่เขาก็ซ่อนกลไกว่ามีปุ่มด้านข้างอะไรอย่างเงี้ย
อาใช่ อะฮะให้มันเด้งออกมา
ซึ่งเขาซ่อนเนียนจนผมหาไม่เจอไง
<laughs>
ต้องกดถึงจะออกมาแต่พอ
เออ
เอาความที่ชอบก็คือมันสามารถแปลงร่างได้เองโดยที่ใช้ความง่ายอ่ะ
อะฮะ
คือคุณแค่ดูรูปว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
อะฮะ
แล้วเรามาหาวิธีแปลงร่างเองมันคือการเล่นสนุกแบบ
อืม อา
เด็กๆสมัยก่อนอ่ะที่หุ่นแปลงร่างจะแปลงง่าย
ใช่ อาใช่ครับ
แล้วตัวเนี้ยระดับความง่ายในการแปลงร่างอ่ะ มันเกือบเท่าสมัยก่อนเลยแค่ความซับซ้อนไอ้ตรงการบานพับอะไรเงี้ย
อืม ตรงหัวไหล่อานิดหน่อย
ที่มันเยอะขึ้น
อะฮะ
เห็นไหมแต่ตรงนี้นี่เห็นไหมนี่ ไปทำอย่างนี้ก็ได้นะ
อา <chuckles>
เป็นโชว์แบบเป็นกลางปีกมาก็ได้นะ
อา คล้ายๆแบบมีเครื่องเจ็ตติดหลังอา
หรืออย่างนี้ก็ได้นะ เนี่ยมันก็แบบเล่นเล่นอย่างนี้ก็ได้นะ
ครับ
คือ Action Toy Redesign ตรงนี้ครับคือหัวไหล่ตรงนี้กลายเป็นเครื่องเจ็ตคือเป็นเครื่องยนต์เลย
อา
ที่ดีไซน์ออกมาใหม่ทั้งหมด
ครับ
นะครับเพื่อให้มันแปลงร่างได้จริง
อา
เอาคอนเซปต์หุ่นโม้
อา
มาให้ทำได้จริงซึ่งตรงนี้ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเขาเลือกทำ
ครับ
way นี้
อา
แต่ถามว่าชอบไหมชอบ
<chuckles>
รู้สึกถูกใจแล้วก็ ถึงจะไม่เหมือน original 100% น่ะแต่รู้สึกว่าเล่นแล้วสนุก
อะฮะ ใช่ๆ
แล้วดีไซน์ที่ดีไซน์ใหม่เนี่ยไม่ได้น่าเกลียดผมว่าสวยเลย
อา สวยสวยครับ
คือมัน ทำให้มีความทันสมัยขึ้น
ใช่
นะครับแต่ก็ยังมีความคลาสสิกของ
อา
หน้าแบบใบหน้าแบบเดิมๆอยู่
อะฮะ
แล้วก็มันแข็งแรง
ครับ
ถ้าที่จับเนี่ยมันเล่นแล้วแข็งแรงนะครับ
เดี๋ยวตรงหน้าอกที่เปิดออกมาได้ถึงไหนครับได้สุดขนาดไหนหน้าอก
ได้ประมาณนี้เพราะว่าจริงๆคือเอาไว้
อ๋อ
ยิง missile ที่เราเห็นนั่นแหละคือในร่างยานนะฮะคือเป็นกิมมิคในการเล่น
อา อะฮะ ร่างยานโดยเฉพาะ
ในร่างยานโดยเฉพาะจริงๆในร่างหุ่นอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้
อะฮะ ครับคือ
บอกราคากันก่อนนิดนึงแล้วกันประมาณ 6,000 กว่าบาท
อะฮะ อืมก็อะตีบวกๆก็7,000นิดๆอะ
ไม่ได้ ไม่ถึง 6,000 แบบกลางเลยอ่ะไม่มีแต่ผมไม่รู้ว่าหลังจาก resale จะไปเท่าไหร่นะ
อา อาๆๆอะฮะ
ฮะแต่ถามว่าเฮ้ยงานเนี้ยบ
ใช่ๆ
ผมดูสีเลอะไม่มีนะ
อะฮะ
แล้วก็น้ำหนักดี
เดี๋ยวนะครับ
เคลื่อนไหวดี
ขานี่เตะได้ประมาณไหน
อ่ะลองยกขึ้นมาทำไมนี่เลยไม่ได้ลองเลย
อ๋อ
เฮ้ยได้อยู่นะ
อะงอขา
โอ้โห
ไอ้ตรงนี้แหละที่โอ้โฮ
โอ้โห
โดดถีบได้โดดถีบได้นี่เอ้ยกางได้
กางได้เยอะนะกางได้เยอะนะ
เดี๋ยวนะขอหมุนนิดนึง
นี่คือตรงเนี้ยจริงๆคุณแมนผมว่ามาได้อีก
อ๋อ
ถ้าเพราะว่ากระโปรงเป็นกระโปรงแบบกันดั้มอะ
อ๋อ อ๋อกระโปรงเปิดได้ขึ้นอีกโอ้
ถีบได้อะ
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวจริงๆทำท่านี่ได้เลยนะทำท่านั่งกับพื้นได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวนะผมลองดูนะ
อ่า
เฮ้ยการขยับในร่างหุ่นกับ
อ๋อเปิดตรงนี้ได้อีกทีอ๋ออ่าเออ
นั่งได้อะคุณ นั่งชายหาดได้อะ
<chuckles> แต่เดี๋ยว
แต่โอเคอาจจะนั่งงอเข่าไม่ได้
อ่าฮะแต่ตรงแขนก็คือถ้าจะ เนื่องจากว่าเขา ตรงหัวไหล่มันรั้งกันอยู่ตรงนี้มันก็จะ
ใช่ อ๋อ
ตั้งท่าได้นั่นนิดนึง
ใช่ หัวไหล่เนี่ยได้แค่นี้นะ
ตั้งท่าได้น้อยหน่อย อ่าฮะ
ได้ประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้มีจำกัดอะไรอ่ะเพราะว่ามันเป็นหุ่นแบบแปลงร่างไง
ครับ อ่า อ่าฮะไม่ได้ตัวนี้ไม่ ตัวนี้ในหนังก็ไม่ได้เน้นท่าเยอะส่วนใหญ่ก็ยืนตรงๆทื่อๆแล้วก็บู๊
ใช่ โอเคมาดู
เลย อ่า
หัว
อ่า
นี่หูดูหัวนี่หมุนได้เยอะหมุนได้เยอะ
ครับใช่ใช่
คือหัวเนี่ยที่ชอบคือเขาหัวเนี่ย original เลยนะ
อ่าฮะ
เหมือนเดิมเป๊ะเลย
เหมือนเดิมเป๊ะไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
แต่ ร่างกายทำใหม่หมดแต่ดันมันยังดูเข้ากันน่ะต้องถือว่าการดีไซน์ของทาง
อ่าฮะ
Action Toy
อ๋อ
ทำได้ดี
อันนี้ถอดได้ไหม
ไม่น่าได้ ในคู่มือไม่ได้บอกให้ถอดอะไรไม่น่าได้
อ๋อเพราะว่าในหนังอ่ะเนี้ยมันคือมุมแมลง มุมแมลงสองข้างที่ยิงออกไป
<coughs> แกเป็นอุลตร้าเซเว่นเหรอ
เอออารมณ์นั้นแหละ
เป็น Double Night Slugger ด้วยนะฮะแต่จะมีข้อ
ใช่ใช่ อ๋อถ้าดีไซน์หน้าที่เปลี่ยนนะคือตรงนี้เพราะว่าตอนนั้นตรงนั้นจะ
โค้ง
มนมนโค้งมนอันนี้มันตั้งขึ้น
แต่ตั้งขึ้นนิดนึงก็อาจทำให้เฉี่ยวขึ้นแต่ผมรู้สึกมันก็ยังแบบเฉยๆโบราณอยู่
อ่ะ ดู ดูเข้ากันดีดูเข้ากันดี อ่าฮะ
อาจจะมีสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องระวังคือเขาเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นวัสดุที่ยืดหยุ่นนะแต่ผมว่าก็ถ้าบิดแรงๆเลยแรงๆ
อ่า ก็มีโอกาสครับ
หักหรืองอได้นะครับผม
ใช่ใช่
คือตอนนี้มันมีความงออยู่นิดนึงเพราะว่าเขาเป็นวัสดุอ่อนไง
อ่าฮะ ครับ
คือแต่ถ้าเป็นแข็งไปเลยอ่ะโอกาสที่จะหักก็มีผมว่าก็ต้องระวังเล่นระวังนิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดมันไม่ได้เห็นว่างออะไรเยอะนะฮะประมาณนี้
อ่า ครับ อ่าฮะ คือมันไม่มีจุดที่ทำให้เราต้องไปโดนเขาง่ายๆเพราะว่าตามไหล่ตามเลยอย่างเงี้ยมันก็ห่างจากส่วนหัวพอประมาณ
ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งเวลาเราจับเล่นเนี่ยยังไงมันก็ไม่โดนเขาอ่ะจับ บิดแขนบิดอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนก็เขาคำนวณระยะมาแล้วอ่ะ
อ่า เนี่ยยังไงก็ไม่โดนกันโอ้แต่ว่า
เฮ้ยขยับ
น้ำหนัก
ได้เยอะนะเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ
งอได้เยอะเลย คือตรงเนี้ย ต้นขาเนี่ยเขาทำเป็นเหล็กชิ้นเดียว
อ่าฮะ
แต่ก็ทำให้มันแข็งแรง
ครับ ผมชอบไอ้ สปริงใต้เท้านี่แหละ
เพราะว่าพอตั้งกับพื้นอ่ะมันก็หดอัตโนมัติเลย
อ่า ใช่ไม่ต้องดันเข้าดันออกเออ
ใช่ ไม่ต้องเป็นตัวล็อกอ่ะ
เออ อ่า
ก็ระบบนี้ก็จะดีตรงที่มันก็ไม่เสียหาย
ครับ
ไม่มีตัวล็อกพังอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่าฮะ
เพราะใช้น้ำหนักกดลงไปเลยไง
<chuckles>
เพราะมันหนักพอที่จะกดสปริงนี้ตัวนี้ลงไปได้ไง
อ่า
อ่ะแต่มาถึงจุดที่อาจจะขัดใจกันนิดนึงคือตรงขาด้านหลังฮะ
ครับ อ่าฮะ
เพราะการที่ มันแบบไม่ต้องซ่อนไม่ได้ซ่อนอะไรเลยอ่ะมันก็จะเหลือ
อะฮะ
<laughs> ไอชิ้นนี้ไว้คือชิ้นที่เวลาเราประกบเป็นหน้าร่างยานอ่ะ
อ๋อตัวล็อก
ตัวล็อกอ่ะก็จะเหลือไว้แล้วก็ตรง
อะฮะ
หลังขาเนี่ย
ครับ
จะเห็นน็อตที่ใหญ่พอสมควร
อา
อาจจะเป็นจุดด้อยจุดเดียวของ Groizer X ตัวนี้
อะฮะ
ที่ ถ้าคือไม่โชว์ด้านหลังก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
อาซึ่งจริงๆแล้วหุ่นยนต์ของเล่นที่เราเล่นกันก็เห็นน็อตกันเป็นเรื่องปกตินะเออมันก็ไม่ได้
เป็นเรื่องปกติ แต่แค่เราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าแบบเป็นเหมือนหุ่นเหล็กสมัยก่อนที่ซ่อน
จุดเชื่อม
จุดเชื่อมเนี่ยนิดนึงให้มีบานพับนิดนึงอาจจะเนียนกว่านี้อะไรอย่างนี้แต่เขาใช้เลือกวิธีโชว์เลย
อาอา อาๆๆๆครับ
นะฮะเพราะอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องซ่อนเพราะว่า
อะฮะ
Groizer X คุณก็ดูด้านหน้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะฮะ
<laughs> เออ
นะครับ
เฮ้ยสวยครับตัวนี้สวย
วันนี้เอา Groizer X มาให้ดูกันนะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งที่ ถูกใจแหละในช่วงนี้แล้วก็
อะฮะ
คิดว่าน่ายังจะพอตามหาได้อยู่
อะฮะ
นะฮะเพราะว่าตอนนี้ของเพิ่งออกมา
ครับ
นะครับถ้าใครสนใจก็ลองเดี๋ยวเราลองหาลิงก์แปะไว้ให้
ครับ
นะครับลิงก์จาก Shopee แปะไว้ให้ถ้ามีนะครับ
ครับผม
แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามเราทุกช่องทางครับ
ครับ
ในการเสพคอนเทนต์ต่างๆของเรานะฮะ
อะฮะ
Facebook TikTok นะฮะจะมีให้ดูในต่างๆกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับผม
และแน่นอนครับถ้าใครอยากให้เรารีวิวอะไรให้ท่านแบบนี้หรืออยากให้ไปร่วมงานทำอะไรที่ไหนนะครับ
อะฮะ ครับ
ติดต่อมาทาง contact ด้านล่างนี้ได้เลยครับผม
ครับผม ยินดีร่วมงานทุกท่านครับ
และอย่าลืมฮะไปดู Shopee ของเราฮะตอนนี้ของลงเยอะมาก
ครับ อา
ไปกดตามกันได้
ครับ
เรามีแนะนำไว้ในไลฟ์สดไปแล้วด้วยว่ามีอะไรน่าเล่นนะฮะลองไปดูกันนะครับ
อะฮะ อะฮะ ครับผม
ฝาก Shopee ของ powerupmag ไว้ด้วยครับผม
ครับ
วันนี้2สหายฮะ ต้องขอลากันไปก่อนแล้วครั้งหน้าเราจะมีอะไรมาให้ดูอีกหรืออยาก
ครับ อา
เอา ให้เราเอาอะไรมาให้ดูนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมวันนี้เราสองคนขอลาไปแล้วสวัสดีครับ
อา ครับผม ครับสวัสดีครับ
สนุกดีตัวนี้เล่นสนุกเลย
อืม
และ detail สวยด้วย
ใช่ เฮ้ย หุ่นยนต์ในฝันเลยนะเนี่ย <chuckles>